สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial วันนี้เราจะมารีวิวรถสองค่ายนะครับ แบบเร็วๆนะครับ แต่ค่ายแรกเราจะเอาเร็วๆหน่อยเพราะว่ามันคือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองคันนะครับ ตอนนี้มี เอ่อเป็นปีใหม่มากเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นโฉมที่เป็นจอดิจิตอลแล้วนะครับสองคันนะครับ จัดไปคันละ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ฟรีดาวน์นะครับผม แต่ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Royal Enfield Interceptor หกห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม บอกเลยว่าคศสองพันยี่สิบสาม ในตลาดมือสองนะ บอกเลยว่าไม่มีนะครับนะคือในมือสองเนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยเจอปีใหม่ๆเนี่ยหลุดออกมาเป็นมือสองนะที่เราจะเจอในตลาดตอนนี้คือจะเป็นปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ นะครับแต่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เรายังไม่เจอนะครับนะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย โลเท่านั้นนะครับนะนอกจากรถจะเป็นปีใหม่แล้วนะครับก็ ยังวิ่งน้อยอีกต่างหากนะมาฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้คือ อ่าเดิมๆคันนี้เดิมๆสตาร์ทแช่เดียวติดไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับรถบอกเลยว่าสวยใสสะอาดมาก อ่าก็ท่อเดิมๆก็เสียงประมาณนี้ไม่ดังมากนะครับเพราะว่าท่อมันใบใหญ่นะครับถ้าไปอยากเสียงเร้าใจหน่อยก็นะก็ไปหาซื้อท่อมาเปลี่ยนเพิ่มนะมาดูส่วนสูงครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็ นะเท้าทั้งสองข้างนะครับพื้นนะครับบอกว่าเป็นรถที่ขับง่ายแต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่กำลังมองหาคลาสสิกนะครับคลาสกลางๆนะครับเอาไว้ขี่หล่อเท่นะครับก็จัดไปราคาเราเปิดเพียงนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซื้อสดลดได้อีกนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับมีไฟแนนซ์บริการถึงที่นะครับเป็นไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับก็ เงื่อนไขการออกรถนะครับ ก็ขออายุ ยี่สิบสาม อายุงาน หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็รายได้ขอ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับใครที่เกณฑ์ตามนี้แล้วก็ไม่มีล่าช้านะครับก็ออกรถได้เลยนะครับแล้วออกเริ่มต้นประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับประมาณนี้นะครับ นะก็ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ มือหนึ่งลองมามองมือสองคันนี้ก่อนนะครับสภาพโคตรสวยนะครับร้านเราตั้งอยู่วงเวียนพระรามห้านนทบุรีข้างๆศูนย์แท้อัมพระรามห้านะครับใครหารุ่นนี้ก็ลองมาดูที่ ร้านเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนก็ดีก็ฝากติดตามกันด้วยนะฝากเวฟสองคันด้วยนะครับเวฟเรามีโคตรเยอะนะประมาณสิบสองคันนะครับสิบสอง สิบสามคันเลยนะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ลองมาดูรถเล็กเราก็มีนะสกูปปี้สวยๆมีเพียบนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ